สวัสดีครับ Framebyframe ก็เราอยู่กับ isfadear
ใช่ค่ะ Fadear เอง
ก็น้องค่อนข้างสูงยาวเข่าดี เซ็กซี่ แต่งตัว taste ดี
ค่ะ
ครบเลย เราไม่เคยมีนางแบบอย่างนี้มาก่อน
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย มีดิ เฮ้ย อยู่แล้วคนนั้นเดี๋ยวคนนั้นน้อยใจเออ
เฮ้ยจ้า
ตัดดอกตัดดอก เราจะไปถ่ายมุมเดียวเขามันก็จะน่าเกลียดไปปะ
เหรอ
เรายืนเรายืนตรงนี้ด้วย แต่ก็ท่าเดียวของเขาแหละ
เออ
ตัว
ดูเอานะคะดูเอานะคะ
กะว่าคลิปน้องคนนี้น่าจะสามร้อยวิว เป็นอย่างต่ำ
นี่
กดดันไปเลย
กดดันสุดๆก็คือ
แสงแรงมาก
ไม่ร้อน สวยมั่นใจไม่กลัวล้อเล่นนะ
ร้อนไหมฮะร้อนไหม
กลัว นิดหน่อยแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่ก็ทนได้
ใช่ มันเป็นแดดอย่างเงี้ย แดดร้อน แต่หน้าหนาวมันจะร้อนมาก เดี๋ยวไอจีจะแปะให้ขึ้นตรงนี้นะครับ ติ๊งติ๊ง
ตรงตรงนี้
โอ้ติ๊งติ๊งอะติ๊งติ๊ง
ตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้ก็ได้ใช่ปะ
เออ
โอเค
ตัดกันยุบยับ
สยามในวันจันทร์ก็คือก็คือประมาณนี้
อ๋อเราได้เราได้ที่วางของแล้ว ก็มุมนี้เป็นมุมที่ผมบังเอิญมาเจอแล้วไม่มีใครมาถ่ายเลยสักคนเดียว
เออค่อนข้างจะโล่ง
ตากล้องอะนะโล่งเลย มันดูค่อนข้างเหมือนญี่ปุ่นนิดนึง เป็นอยู่ที่สยามนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นี่ อ่า มุมนี้ เราเดินมาจากตึกโน้นมาตรงนี้
อ่าฮะ
คือโซนตรงเนี้ยค่อนข้างเหมือนพวกแบบว่าตึกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออนึกออกนึกออก ถึงแม้หนูจะไม่ญี่ปุ่นแต่ก็ได้
หน้าเราเหมือนฟ้าสาลิกา เหมือนมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูให้ขึ้นรูปไปดูตรงนี้
หรอ อ่ะปึ้ง โอ้ยแล้วแล้วเดี๋ยวคนคอมเมนต์ว่าเหมือนตรงไหนเอ่ยอย่างเงี้ยทำไง
เหมือนจริง มันเหมือนเลยจริงๆเรามาเจออีกมุมนึงนะฮะ ก็เป็นมุมจากติดจากฝั่งนู้น เดินทะลุเข้ามา มานี่ จะเป็นตึก เป็นตัวยูเลย เป็นตัวยูอย่างนี้เลย นี่ อ่ะ เห็นมุม เห็นมุมคนเสื้อชมพูปะ
อ่า
เออ มุมแล้ว <laughs> ยัง
เริ่มเลยเหรอ
จะไปยืน เราจะไปยืนที่เขาได้ไง แม่งขี้กอบว่า
เฮ้ยไม่ได้ป้าก็ไม่เห็นเคยเหมือนกัน
อ่ะมุมหมื่นนี้อ่ะมุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้อ่ะ ตรงกลางเลยตรงกลางเลยฮะ เดินเดินจะเดินไปไกลนี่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 ตรงนี้นี่ นะ ไอ้ขี้ก๊อปสัตว์ละ คนเป็นคนขี้ก๊อป <laughs> เขาถ่ายอยู่แล้วก็มาถ่ายมุมเดียวเขา
แต่หรอ
ไม่หรอกเขาเขาดูรีวิวมาเหมือนเรานั่นแหละเออ
ใช่หรอ
ใช่
ก็ไปแบ่งกันเป็นไรอะ
เออ
ต้องพูดว่าอะไรอะ
ไม่รู้
พี่อะดิ
<laughs> คือยิ่งเราถ่ายติดผู้หญิงในคลิปเยอะเท่าไหร่คนยิ่งดูเราเยอะมากขึ้นเท่านั้น
อันนั้นงั้นนะหนูอ๋อหมายหมายถึงผู้หญิงข้างนอกเหรอหรือว่าไง
เราดิเออเล่นมุกด้วยอ้าว
อ๋อ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วขออีกรูปนึงขออีกรูปนึง หนึ่ง สองสาม เป็นไงบ้างครับสำหรับการเดินไปเดินมา
ก็สนุกดีก็เมื่อยดี
เมื่อยแล้วเหรอ
<laughs> บ้าก็เดินเรื่อยๆมันไม่ได้ร้อนมากก็เลยเดินได
ห้น้าหนาวอะเนาะ
อืมไม่ไม่หนาวนะเนี้ยหนาวหนาวแค่กี่วันเองอะ
<laughs> หนาววันแรก
เออหนาวแค่วันแรกใช่เพราะปกติมันจะเอือดกว่านี้แต่ว่าเนี้ยยังโอเค
กับวันเมื่อวาน ใช่
อ่าไหนแนะนำโลให้หน่อยตากล้อง
โลนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าแต่ก่อนมันมีนี่มันมีเสาเหล็กเนี่ยมันมีเสาเหล็กตรงฝั่งนู้นเขาตัดออกก็เลยดูไม่เหมือนไม่มีอะไรโลนี้ผมมาประมาณสี่ปีที่แล้ว มันไม่ว้าวเหมือนเดิมอะตอนนั้นมันถ่ายอะไรก็สนุกไงตอนนี้ก็จะดูแบบเอ้ยไม่หนุกแล้วแต่ว่าก็ดี ไม่มีใครมาแล้วก็มุมไม่เคยคนถ่ายนานมากแล้วเราก็ลองถ่ายกันดูน้องก็งานดีมากแปะวาร์ปไว้เหมือนเดิมตามกันได้ <laughs> ตึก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 ก็เพื่อนเพื่อนไอก็ตามไปฟอร์ด้วยนะเพื่อนไอตามทุกคนเลยอะ ถามทุกคนเลยอะคนนี้ใครอะเพื่อนไอถ้าดูคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับบอกได้คำเดียวว่าเอาเรื่องครับอย่างตึง
ตึงมากเลยจาน
ใช่เอ้ยแต่อ่านี่
แล้วขวดน้ำหนูอะ
อยู่ตรงต้นไม้เอาอยู่เหรอ
โอ้ไม่เอาละ
เออ เกเรเกเร
<laughs> ดื้อสุด
ใช่ มันเป็นสวนสาธารณะแบบ ก็จะเป็นกราฟฟิตี้แบบนี้ ใช่เราบอกว่าเราต้องชอบโลนี้
อุ้ยวันนี้นะคะก็ มาเป็นนางแบบให้กับพี่เฟรมนะคะตากล้องของเรา โอ้ยวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เออ เพิ่งครั้งแรกเพิ่งเคยทำ vlog แบบนี้เลยนะเนี่ยเอาดี ก็แอบเขินอยู่บ้าง เดี๋ยวจะพามาดู แต่ว่าชอบที่นี่ ที่นี่เรียกว่าอะไรนะพี่เฟรม
สวนเฉลิมราช
สวนเฉลิมราชนะคะ อยู่แถวสะพานหัวช้างอย่างงี้ ใกล้ๆกับสยามเลยก็มาเรือมาทางเรือก็ได้ หรือว่ามาทาง บี ที เอส ก็ได้เดินมา แต่วันนี้ฟาเดียเดินมากับพี่เฟรม มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้ คือจริงๆไม่รู้จะพูดอะไร ตอนนี้ตอนนี้แดดเวลาเนี้ยก็กำลังถ่ายรูปสวยปะเดี๋ยวนะ ตอนนี้ประมาณ เออ นี่ประมาณเท่านี้ สามโมงสามสิบเก้าก็โอเคประมาณนี้ กี่องศาเรามาดูกัน วันนี้เรามาถ่ายวันที่สิบเจ็ดนะคะ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดก็คือคนก็ค่อนข้างจะเงียบ เงียบเลยดีกว่า ก็ถือว่าเป็นความโชคดี นี่สามสิบเอ็ดองศานะคะ ดีนะไม่แต่งตัวแบบว่าใส่สเวตเตอร์อะไรแบบว่าร้อนๆ เอ้ยใส่ใส่ใส่แบบหนาวๆมา คือคือตากล้องแอบปู กล้องอยู่ตรงนั้นเห็นปะ เห็นตา เห็นตากล้องไหม ก็ตามมาถ่ายกันได้นะคะ มีมา มีคนมาหนึ่งคน ไม่รู้เห็นหรือเปล่ากล้อง มันใกล้ไปปะ คือเห็นยันรูขุมขนแล้วนะเนี่ยจังหวะเนี้ย ตากล้องแอบอู้ค่ะ นี่ค่ะ
ภาพภาพดูไม่ได้ เจอแดดแล้วซึมเลย
อ้าวตรงนี้เขาถ่ายกัน ตรงไหนอะมุมเนี้ย
ยืนตรงกลางสนามไง
จริงเหรอ
อืมก็ถ่ายให้ติดข้างหลังไง
โอเคได้
เราอยากได้ปะล่ะ
มาสิ แต่นั้นก็สวยนะคือมันสวยหลายมุมเลยวันนี้ที่พี่เฟรมพาไปอะ
จริงป่ะ
จริงอวยปะ
เฮ้ยต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ <laughs> ก็เราไปดูกันต่อ
เวลาเวลามีคนชมอ่ะต้องตอบอย่างนี้นะสมมุติว่าเอ้ยถ่ายรูปสวยยังอ่ะเราก็บอกธรรมดา แค่นี้ปกตินี่
เออ จะมาถ่อมตรงถ่อมตัวไม่ได้หรอก
เออตรงๆไม่มีแล้วผมตัว
ก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายมุมนี้กันมุมตรงนี้ โอ้เงียบดีตามกันดู
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้
One day trip กับตากล้อง
โออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สยาม
photo walk
เออใช
เดินกัน่สี่ห้าโล
คนเดียว
location นะใช่คนเดียว
เออ สุดๆวันนี้ ก็มาจบในตรงนี้
ครับเหมือนเดิมข้างล่างแล้วก็ตรงนี้ ติ๊งติ๊ง <laughs> เออนี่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 
เฮ้ยตอนตัดต่อคือกูขมับปวดหัวแล้วนะ
ก็กด Control C แล้วก็ V V V วางไง
อ่าโอเคได
อ้่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช่อย่าลืมนะคะฝากด้วย
ตอนนี้แปดสิบแปด sub แล้ว เดี๋ยวร้อย sub เดี๋ยวเดี๋ยวฉลอง
มีฉลองด้วย
ร้อย sub ก็ฉลองแล้ว
อ๋อเออสุดยอดสุดยอดฝากด้วยนะคะ
ครับ bye bye เราก็ มาลาบลาบละล้วง โอ้เสียงดังมาก ช่างมัน อยากได้คลิป เรามาลาบละล้วงน้องเขานะ ว่าน้องเขาโสดหรือเปล่า เราก็หลอกถามไปเรื่อยอะเมื่อกี้ ปรากฏว่าน้องโสดนะ ไอ้ไอ้เตรียม follow เลย เดี๋ยวกูจะไปหาว้ามาให้ ไอ้มึงเตรียม follow เลย กูว่าคนนี้มึงชอบ <laughs> เฮ้ยแต่เพื่อนพี่หน้าตาหล่อ
จริงไปอวยกันเองหรือเปล่าเป็นเพื่อนกันอะ
ไม่ไม่แต่ว่าตอนนี้ผมมันเหลือน้อยนิดนึง
ทำไมอะ <laughs> แซวเหรอ
<laughs> หยอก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  เอ้ยมันโกรธเดี๋ยวเดี๋ยวมันโกรธมันโกรธ